การก้าวไปสู่โลกเสมือนจริงนะคะ ผ่านซุ้มประตูสุดล้ำสมัยพาผู้เล่นเข้าสู่เกมที่สามารถมองเห็นได้ผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนี่แหละค่ะเป็นไฮไลท์ของของเล่นที่จัดแสดงนะคะ อยู่ในนิทรรศการของเล่นแห่งเมือง Nuremberg ประเทศเยอรมนีค่ะ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นงานนิทรรศการของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ท่ามกลางของเล่นมากมายที่แสดงอยู่ในนิทรรศการนะคะ หากสิ่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเทรนด์ในปีนี้ก็คือเทคโนโลยีต่างๆละค่ะ แม้กระทั่งเกมกระดานคลาสสิกก็ยังมีลูกเล่นนะคะเสริมเข้าไปด้วยการใช้เทคโนโลยี Augmented Reality หรือเทคโนโลยีโลกเสมือนจริงค่ะ ในการสร้างของเล่นหรือว่าตัวการ์ตูนในเกมนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะขอแค่ผู้เล่นมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน สามารถสแกน QR code ได้ หลังจากนั้นภาพโฮโลแกรมก็จะปรากฏออกมาค่ะ อีกไฮไลท์หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการประกาศรางวัล Toy Award นะคะท่ามกลางของเล่นล้ำสมัยมากมาย ก็จะมีเกมแบบนี้ค่ะ เกมปล่อยลูกแก้วธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าเด็กๆไปเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจชอบแหมอดมองไม่ได้ก็ต้องมองตามลูกแก้วกันตลอดนะคะ นิทรรศการครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปีเลยค่ะ หลังจากสถานการณ์โควิด -19 โดยตัวแทนผู้ผลิตของเล่นกว่า 2,000 ราย จาก 70 ประเทศทั่วโลกก็เข้ามาร่วมงานนี้กัน ก็คาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าชมนะคะ รวมกว่า 65,000 คนเลยทีเดียวค่ะ